ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับช่อง ARC Racing ก่อนอื่นก็ ขอบอกก่อนว่าที่จริงจะไม่ได้เอาคลิปนี้มาลง เพราะว่าคลิปนี้ ผมถ่าย ไว้กันอุบัติเหตุเฉยๆแต่ว่า มาคิดดูแล้ว ต้นเหตุ ที่ ทำให้รถผมวิ่งไม่ออกเริ่มมาจากคลิปนี้ก็เลยเอามาลงให้ดูว่า มันวิ่งไม่ออกเพราะอะไรมาพูดกันด้วยว่ามันวิ่งไม่ออกเพราะอะไรแล้วก็ มัน เป็นเพราะอะไร ก็เริ่มจากอันเนี้ย ผมกับรุ่นพี่คันข้างหน้าเนี่ย รุ่นพี่ขับ ไทอัมตัว700 ซีซี กลับจากรังสิตวันนั้นไปคุยงานกันแล้วทีเนี้ย ขากลับ รถผมเร่งไม่ขึ้น แถม บิดเท่าไหร่ก็ ไม่เกิน100ก็เลยแบบ สงสัยว่าเป็นเพราะอะไร เพราะว่า ก่อนจะ ถ่ายก่อนที่จะ ไปที่เนี่ยไปรังสิตเนี่ย มันก็ ขึ้นอะไรเงี้ยโอเคตอบสนองมือดีความคันเร่ง แต่เนี่ย ระยะห่างผมกับพี่กับรุ่นพี่ห่างกันมาก อันนี้รถคือแบบเค้นแล้วนะเนี่ย80 90ตามไม่ทัน ทุกคนอาจจะบอกว่า ตัวรุ่นพี่ขับตัวบิ๊กไบค์เขาตามไม่ทันอยู่แล้วใช่แต่คือ รุ่นพี่ผมบอกแล้วว่าขับไม่เกิน100อะไรเงี้ย ซึ่ง เนี่ย100ผมก็ยังตามไม่ทัน ห่างมากนะที่ดูในคลิปห่างมาก ตอนนั้นก็ห่างจริงอะตามเหนื่อยเลย เพราะแบบรีบกลับกันทั้งคู่กลัวเคอร์ฟิว แถม รุ่นพี่ผมบอกว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาระวังด้วยเพราะ ผมเพิ่งประกอบรถเสร็จ ตอนเช้าของวันที่ ไปรังสิต แล้วไฟเลี้ยวท้าย ยังไม่ได้ติดเพราะว่า ของมันไม่มีพอดีก็เลย ต้อง ไม่ได้ใส่ต้องประกอบ ชุดสีประกอบท้ายมาก่อน ทำให้แบบ รุ่นพี่แล้วผมก็ต้องระวังเซฟตัวเองว่า จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ก็ต้องดูทาง เขาก็เลยขับรอผมไปอีก นี่ขนาดขับรอนะเนี่ย70 80ไม่เกินนี้ แล้วก็จะมาบอกว่าถ้าเกิดรถไม่พร้อมใช้งานก็ ควรไปกับคนอื่นหรือไม่ก็ ทำรถให้พร้อมก่อนนะครับไม่งั้นจะเป็นแบบผมแล้วก็จะลำบากคนอื่นทำให้คนอื่น เสียเวลา แล้วก็เผื่อทุกคนถามอีก เอ้าทำไมเสียงลมใหม่อ่ะ อันเนี้ย ผมไปก็คือ เอากล้องติดไว้ ถ่ายเผื่อมีอุบัติเหตุอะไรแต่ ไม่ได้เอาสายไมค์ไปก็เลย ก็คิดว่าจะแบบคลิปเนี้ยจะไม่ได้เอาลงก็เลยไม่ได้ต่อสายไมค์ไม่ได้ต่อไมค์ไป แต่ มันเป็นประเด็นเริ่มตั้งแต่วันนี้ วันที่ไปคุยงานรังสิตรถวิ่งไม่ออกอะไรก็ไม่รู้หงุดหงิดมากเลยขากลับคือแบบตามเหนื่อยอะ แถม น้ำมันก็จะหมด เหลือ1 ขีด แล้วคือ ผมไม่มีบลูทูธติดต่ออะไรกับพี่ รุ่นพี่ผม ก็ บอกไม่ได้ว่าเติมน้ำมันตรงนี้นะอะไรอย่างนี้ แต่ที่คุยกันไว้คือ จะขับความเร็วประมาณเท่านี้ยืนพื้นเท่านี้เท่านี้ จึงทำให้แบบ รีบกันสุดผมก็เสียวสุดว่า แม่งจะหมดกลางทาง หมดเส้นในอะไรอย่างเงี้ยยังพอแบบเข็นหลบได้แต่ถ้าสมมติไปหมด เส้นขาออก เส้นขาเข้าสิ หมดในเส้นขาเข้า จะงานงอก ก็เลยรีบรีบ แถม กลับมาคิดแล้วว่ามันเป็นที่ชามอย่างเดียวหรือเปล่าเป็นที่อย่างอื่นหรือเปล่าก็เลย จะมาบอกว่า คลิปหน้าอาจจะต้องเอารถไป เช็ค เอาไปดูว่า เป็นเพราะอะไร เป็นที่ท่อด้วยหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่ชามเป็นที่คลัตช์ อะไรอย่างนี้ ก็ประมาณนี้ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย